ลดน้ำตาลในเลือดด้วยไฟเบอร์สูตรเฉพาะ หก ประโยชน์ที่คุณจะได้จากซองนี้ไฟเบอร์ ไบออสไลฟ์เอส หนึ่ง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด สอง ช่วยควบคุมไขมันในเลือด สาม ช่วยลดสัดส่วน สี่ ช่วยให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์ ห้า ช่วยลดความอยากอาหารนะคะ มันทำให้อิ่มนาน เพราะหนึ่งซองมีไฟเบอร์ สี่ กรัม และ หก ช่วยลดภาวะดื้ออินซูลิน กลไกที่ช่วยอะค่ะ ตัวไฟเบอร์เนี่ยค่ะ เมื่อคุณทานเข้าไปนะคะ มันจะไปฟอร์มตัวเป็นเจลในกระเพาะ ก็ทำให้อาหารอยู่ในกระเพาะนานขึ้น ซึ่งใยอาหารที่ละลายน้ำเนี่ยค่ะ ก็ช่วยในการลดการดูดซึมของน้ำตาล ไฟเบอร์ ไบออสไลฟ์เอส อะค่ะ เป็นไฟเบอร์ matrix ที่มีโครงสร้างที่ซับซ้อน ขยายตัวได้ถึง เจ็ด เท่า มีโครงสร้างโมเลกุลเหมือนกับน้ำตาล เหมือนเหมือนจับกันนะคะ มันก็จะไปจับน้ำตาลที่มาจากอาหาร มีไฟโตสเตอรอลที่จะช่วยขัดขวางการดูดซึมไขมันในลำไส้ที่มาจากอาหาร มีโพลีโคซานอล ตัวนี้ช่วยเรื่องของการสลายไขมัน แอล ดี แอล ที่ตับ มีเบต้ากลูแคนที่ช่วยเรื่องเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ ไบออสไลฟ์เอส มี soluble fiber ซึ่งเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำ ซึ่งมีส่วนช่วยให้ L cell ในลำไส้หลั่งฮอร์โมน จี แอล พี วัน มากขึ้น ซึ่งฮอร์โมน จี แอล พี วัน ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการลดภาวะดื้ออินซูลิน ช่วยเรื่องของการควบคุมน้ำตาลในเลือดอยู่แล้ว และ ไบออสไลฟ์เอส ช่วยให้ร่างกายหลั่งกรดไขมันสายสั้น ก็คือที่เรียกว่า short chain fatty acid ซึ่งตัวนี้ก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่าง รวมไปถึงการเพิ่มฮอร์โมน จี แอล พี วัน ด้วย งานวิจัยนะคะ ก็คือมีกับ Sydney University นะคะว่าช่วยลดน้ำตาลและอินซูลินได้อย่างมีนัยสำคัญ และตัวไฟเบอร์ ไบออสไลฟ์เอส หรือที่ต่างประเทศเรียกว่า Balance เนี่ยนะคะ ก็ยังได้รับการรับรองในแหล่งอ้างอิงทางการแพทย์ของอเมริกา ชื่อว่า พี ดี อาร์ ดังนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัยได้ผลนะคะ เพราะมีงานวิจัยรับรอง ดังนั้นถ้าใครสนใจไฟเบอร์สูตรเฉพาะ ไบออสไลฟ์เอส พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ